สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะคะเด็กๆวันนี้คุณครูม่อมจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย อะไรคะ หน่วยชั่งตวงวัดนะคะลูก นี่คุณครูม่อมมีรูปภาพมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือไว้ชั่งเครื่องปรุงอาหาร อันนี้ชั่ง วัดส่วนสูงใช่ไหมลูก อันนี้เอาไว้ตวง ขนมทำขนมเค้กใช่ไหมคะ วันนี้วันจันทร์นะคะคุณครูม่อมจะทบทวนเนื้อหาที่เรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเด็กๆ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนหน่วยหนูรักหนังสือใช่ไหมลูก I love book ใช่ไหมคะ หนูรักหนังสือก็จะมี หนังสือ เรียนใช่ไหมคะ หนังสือเรียนก็คือหนังสือที่เด็ก เรียนในห้องใช่ไหมลูก จะมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์ใช่ไหมลูก อันนี้ครูม่อมยกตัวอย่างก็คือภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไป หนังสือนิทานสวยไหมคะ หนังสือนิทานก็คือหนังสือที่มีรูปร่างสีสันสวยงาม มีรูปการ์ตูนใช่ไหมลูก มีเนื้อหา มีตัวหนังสือเยอะๆ แต่เด็กๆจะไม่สามารถอ่านเองได้นะคะ คุณครูจะเป็นคนเล่าให้ฟังใช่ไหมลูก อันนี้ก็คือหนังสือนิทานนะคะ วันนี้นะคะ วันจันทร์ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยชั่งตวงวัด คุณครูมั่มก็จะมีเนื้อหาที่ควรเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับหน่วยชั่งตวงวัดนะลูก ก็จะมีหนึ่ง ความหมายของการชั่ง วันอังคารก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการตวงนะคะ วันพุธจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการวัดนะคะ วันพฤหัสก็จะได้รู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการชั่งตวงวัด ที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ วันศุกร์ก็จะได้รู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการชั่งตวงวัดที่ได้มาตรฐานค่ะวันนี้วันจันทร์นะลูก เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ความหมายของการชั่งนะคะ กุ้ยหมัว กุ้ยหมัวก็คือภาษาจีนเกี่ยวกับชั่งนะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะ การชั่งก็จะมีกุ้ยหมัว ถ้าวัดตวงก็เชื้อฉี่ รองยาวก็ฉาง ชอตสั้นก็ดานดะ เบาก็กวาง หนักก็ฉงดะ เห็นไหมลูกภาษาจีนแบบเบื้องต้นที่มั่มเอามาให้ดู เด็กๆสามารถไปอ่านออกเสียงตามได้ หรือมาไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆก็ถามคุณพ่อคุณแม่นะคะลูก ทีนี้วันนี้นะคะ การชั่งความหมายก็คือการชั่งน้ำหนักคนสัตว์สิ่งของใช่ไหมคะ ที่ใช้เครื่องชั่งชนิดต่างๆที่เหมาะสมนะคะ ไม่ใช่แต่ชั่งหมูเอาไปชั่งคน แบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เราต้องดูให้ความเหมาะสม เดี๋ยววันนี้ครูมั่มจะมีรูปภาพตาชั่งเกี่ยวแต่ละชนิดมาให้ดูนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีแบบไหนที่ได้ถูกต้อง อันนี้อันแรกนะคะรูป ตาชั่งสปริงใช่ไหมคะ ตาชั่งสปริงก็จะใช้ชั่งสิ่งของ ผลไม้ผักเนื้อสัตว์ใช่ไหมลูก เพราะเวลาเราไปที่ร้านค้าเราก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าตาชั่งอันนี้เราใช้ชั่งผักชั่งหมู หรือว่าบางคนที่บ้านขายของคุณตาคุณยายใช่ไหมลูก ก็จะมีตาชั่งแบบนี้ทุกคน เราก็ชั่งผักชั่งหมู เอามาชั่งเด็กๆได้ไหมคะ บางคนตอบในใจไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะเกิน เพราะว่าตาชั่งอันนี้จำกัดแค่15 กิโลนะคะลูก ตาชั่งอันต่อไปก็คือตาชั่งเครื่องปรุง ใหญ่มากเลยเห็นไหมคะคุณมั่มขยายให้ดู ปรุงอาหารปรุงแป้งทำขนมเค้กจะเรียกเป็นกรัมใช่ไหมลูกเห็นไหมมันจะเป็นหน้าปัดแบบนี้มันจะไม่เหมือนตาชั่งสปริงเมื่อกี้นะเด็กๆก็สังเกตจะมีกี่กรัม ได้เท่าไหร่เวลาชั่งแป้งก็ต้องเท่ากันขนมออกมาก็ต้อง แบบเดียวกันปริมาณเท่ากันใช่ไหมคะ อันนี้ก็กะได้เพราะว่าชั่งก็มีประโยชน์ ถ้าเราใส่มากเกินไป ใส่น้อยเกินไปน้ำตาลมันก็ไม่หวานขนมก็ไม่อร่อยใช่ไหมคะ ก็ไม่มีคนมาซื้อใช่ไหมลูกอันนี้ตาชั่งสำหรับชั่งเครื่องปรุง เครื่องทำขนมนะคะ ต่อไปอันนี้ใครรู้จักเอ่ยใครเคยทำบ้าง อันนี้ตาชั่งคนลายคิตตี้ใช่ไหมลูก มันก็จะมีตาชั่งแบบดิจิตอลใช่ไหมลูก แล้วก็แบบมองดูที่เข็มที่จะเลื่อนไปเวลาเราไปยืน คุณครูมั่มมีสองแบบมาให้ดูก็คือแบบยืน ลายคิตตี้กับแบบสูงแบบนี้ใช่ไหมลูก อันสีดำนี่จะใช้แถวโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เวลาใครไปหาคุณหมอ ก็จะได้ชั่งแต่ชั่งแบบนี้ใช่ไหมลูก ก่อนที่จะไปวัดความดันใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือชั่งน้ำหนักชั่งคนนะคะ ชั่งหมูไม่ได้นะคะ ต้องใช้ให้ถูกเด็กๆต้องสังเกตด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเด็กๆรู้เกี่ยวกับความหมายของการชั่งแล้ว รู้เกี่ยวกับภาษาจีนแล้วคุณมั่มสอนมา ได้ความรู้ไม่มากก็น้อย เด็กๆสามารถ นำไปหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ โดยการถามคุณพ่อคุณแม่หรือดูในทีวีใน YouTube แล้วก็ถามว่าการชั่งแบบนี้ใช้ชั่งอะไรตาชั่งแบบนี้ เราจะให้ใครชั่ง แล้วตาชั่งแบบนี้มีกี่ขีดกี่มิลก็จะ รู้อีก อันนี้คุณมั่มให้ความรู้เบื้องต้นนะคะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ วันอังคาร คุณครูมั่มก็จะมาสอนเกี่ยวกับ เรื่องหน่วยชั่งตวงวัดเหมือนเดิมเลยลูก แต่จะไม่ใช่เกี่ยวกับความหมายของการชั่งนะ เราจะได้รู้เกี่ยวกับ อีกเนื้อหาในวันต่อไปนะคะ ก่อนที่คุณครูมั่มจะจบวันนี้นะลูกนะ เกี่ยวกับความหมายของการชั่ง คุณครูมั่มก็จะมีคุณค่าพระวรสาร ที่บูรณาการเข้ากับหน่วยการชั่งนะคะ กับวันนี้ที่เราเรียนนะลูก ความจริงก็คือ เมื่อเราไปซื้อของใช่ไหมลูกเราให้ผู้ขายขายของให้เราเราก็ต้องการความจริงเห็นด้วยตาของตัวเองใช่ไหมลูกไม่ใช่เราซื้อหมู1 กิโล1 กิโลมี1 กิโลใช่ไหมลูกเขาชั่งให้เราแค่5 ขีดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตรงไม่เป็นความจริงใช่ไหมคะเหมือนว่าเด็กๆตัวเล็กๆแล้วไปขึ้นตาชั่งหนัก50 โลแบบนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องมันก็ไม่เป็นความจริงเพราะว่าเด็กๆน้ำหนักแค่21 กิโลแต่เราไปชั่งได้50เหมือนผู้ใหญ่อันนี้ก็ไม่เป็นความจริงอันนี้ครูมั่มก็บูรณาการมาให้เด็กเข้าใจแบบง่ายๆนะคะเกี่ยวกับคุณค่าพระวรสารนะคะเด็กๆวันนี้นะคะวันจันทร์แรกของสุดสัปดาห์ที่เราเรียนออนไลน์ อีก1 สัปดาห์นะคะเดี๋ยวคุณครูมั่มก็จะมาสอนอีกในวันพรุ่งนี้เด็กๆอยู่บ้านนะคะลูกสามารถทำความดี ส่งมาให้คุณครูมั่มได้นะคะในไลน์กลุ่มห้องเรา ทำความดีก็ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนใช่ไหมคะ แล้วก็อ่านหนังสือที่คุณมั่มให้ไปแล้วก็ ฝึกทำเพราะว่าสัปดาห์นี้เราไม่ได้เอาหนังสือกลับบ้านใช่ไหมลูกคุณครูมั่มก็ให้ทบทวนภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ทำหนังสือหน้าต่อไปที่ให้ไปนะคะ แต่จะรบกวนผู้ปกครองให้ถ่ายรูปมานะคะแล้วจะเอา มาสอนในคลิปแล้วก็ส่งไปให้ในไลน์กลุ่มนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูมั่มให้ความรู้เพียงแค่นี้เด็กๆอยู่บ้านอย่าดื้ออย่าซนนะคะดูแลสุขภาพของตนเองด้วยเพราะว่าช่วงนี้ โรคระบาดเริ่มมาอีกแล้วใช่ไหมคะโอไมครอนใช่ไหมลูก ต้องปิดปากปิดแมสก่อนออกจากบ้านล้างมือบ่อยๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมั่มให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่10เรื่องชั่ง ตวง วัดนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆอยู่บ้านอย่าดื้ออย่าโซนบ๊ายบาย